สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวสูงขึ้น โดยได้ปัจจัยหนุนจากแรงซื้อในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี และข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่แข็งแกร่ง ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการกล่าวสุนทรพจน์ของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดในการประชุมแจ็คสันโฮลค่ะ โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรก ลดลง 2,000 ราย ลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน สู่ระดับ 243,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 255,000 ราย สะท้อนถึงความต้องการแรงงานที่ยังแข็งแกร่ง ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นค่ะ ด้านกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ มีการเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ 2 ของ GDP ประจำไตรมาส 2 โดยระบุว่า GDP ไตรมาส 2 หดตัวลง 0.6% ซึ่งดีกว่าตัวเลขประมาณการครั้งแรก ที่ออกมาหดตัว 0.9% นับเป็นการหดตัวลงติดต่อกัน 2 ไตรมาส ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยเชิงเทคนิคค่ะ ขณะที่นักลงทุนรอจับตานายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด ซึ่งมีกำหนดกล่าวสุนทรพจน์ในการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮลในวันนี้เวลา 3 ทุ่มตามเวลาไทย เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจสหรัฐ ทิศทางของอัตราดอกเบี้ย รวมทั้งการปรับลดขนาดงบดุลค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น 0.98% ดัชนี S&P 500 ปรับตัวขึ้น 1.41% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น 1.67% ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อก 600 ปรับตัวขึ้น 0.3% โดยได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มน้ำมันและกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวขึ้น อย่างไรก็ดีตลาดยังคงกังวลเกี่ยวกับวิกฤตพลังงาน ที่อาจนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่วนการเปิดเผยรายงานการประชุมของ ECB บ่งชี้ว่าผู้กำหนดนโยบายมีความกังวลมากขึ้นว่าเงินเฟ้อจะยังคงอยู่ในระดับสูง ขณะที่เศรษฐกิจยูโรโซนมีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย โดยตลาดการเงินคาดการณ์ว่าในขณะนี้ ECB อาจทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมเดือนกันยายนนี้ ขณะที่มีความเป็นไปได้เพียงเล็กน้อยที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75% ค่ะ ด้านตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น โดยตลาดหุ้นจีนดัชนี CSI 300 ปรับตัวขึ้น 0.83% หลังรัฐบาลจีนเตรียมเพิ่มเงินอัดฉีดอีก 1 ล้านล้านหยวน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชะลอลงจากมาตรการล็อกดาวน์ วิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์ และปัญหาการขาดแคลนพลังงาน นอกจากนี้รัฐบาลยังให้คำมั่นว่าจะดำเนินการลดต้นทุนทางการเงินต่อไป รวมถึงจะออกมาตรการเพื่อสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจสตาร์ทอัพและบริษัทที่พัฒนาแพลตฟอร์มค่ะ ด้านตลาดหุ้นฮ่องกงดัชนีฮั่งเส็งปรับตัวขึ้น 0.63% ขณะที่ดัชนีฮั่งเส็งเทคปรับตัวขึ้นถึง 6.01% ปรับตัวขึ้นรายวันสูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายน หลังมีรายงานว่าหน่วยงานกำกับดูแลของจีนกำลังเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นที่หุ้นจีนจะถูกเพิกถอนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ โดยหุ้นอาลีบาบาปรับตัวขึ้น 8.75% หุ้นเทนเซ็นปรับตัวขึ้น 4.84% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ 225 ปรับตัวขึ้น 0.58% ฟื้นตัวขึ้นหลังจากร่วงลงติดต่อกัน 5 วันทำการ นำโดยการปรับตัวขึ้นของหุ้นกลุ่มผู้ผลิตยา และกลุ่มเทคโนโลยีค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น 0.73% รับปัจจัยหนุนจากการที่จีนประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1 ล้านล้านหยวน ขณะที่เงินทุนต่างชาติยังคงไหลเข้าหุ้น Big Cap อย่างต่อเนื่องค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น 0.56% เนื่องจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการชะลอตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปรับตัวลง 2.5% โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจะส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันชะลอตัวลงค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน 4 กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ 1. กองทุนเปิด Principal CH Tech 2. กองทุนเปิด Principal VNEQ 3. กองทุนเปิด Principal G Brand และ 4. กองทุนเปิด Principal D+ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ